สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นหมวกอัศวินสีเลือดนั่นเองนะ โดยชิ้นนี้นะคะเขาแจกด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะคะ แล้วก็ณตอนนี้นะคะมีคนรับไปแล้วเนี่ย 1,080 คนนั่นเองนะคะ โดยการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยต้องเข้าเล่นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ วิธีการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาเนี่ยได้มีเขียนนะคะว่าอยู่ที่หน้า map นะ เขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องได้สกอร์นะคะ เป็นคะแนนการ kill ผู้อื่นเนี่ยให้ครบทั้งหมด 2,500 คะแนนค่ะ ถ้าเกิดเรานะคะ kill ได้ 2,500 kill นะคะ ในเกมนี้เนี่ยเราก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เราจะต้องเป็น 5,000 คนได้ด้วยนะที่ทำ quest นี้สำเร็จค่ะ ซึ่งเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะคะ เขาจะมีขึ้นนะว่า Free Limited นะ ทุกคนเนี่ยสามารถเช็คได้นะคะว่าเราเนี่ย kill ไปแล้วกี่ kill นะคะแล้วก็ไอเทมที่แจกนะคะ คงเหลืออีกกี่ชิ้นค่ะ สามารถเช็คได้นะคะ จากในนี้ได้เลยนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ยังไงเนี่ยไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ